โอเคมาต่อตอนที่สองนะครับ ครับผมนะครับ ท่านพี่น้อง หาเพลงล็อกก่อนนะ อยากล็อกอีกเหมือนตอนนั้นนะ มีวันเนี้ย คลิกก่อน ใช่หรอ เนี่ย เอ้ยกูล็อก
ไม่ฟังใครใจยังไงช่างหัวมันทำเพื่อตัวเองเท่านั้นคนอื่นไม่เคยสนใจ ผิดไม่รับชอบจับโยนให้ใครใครตัวเองดีคนอื่นร้ายเอาตัวเองเข้าไว้พอ ไม่ยินดีใครที่ทำที่ได้มาใครที่เกินหน้าเกินตาอัดกลับไปให้ตัวงอ โลกใบนี้ดีคนเดียวได้เป็นพอใครไม่รักไม่เคยงอพอใจที่ได้เป็นหนึ่ง เขาเป็นคนดีที่ฟ้าประทานให้มา พวกเราจงพร้อมใจกันสรรเสริญด้วยการยกนิ้วเยี่ยม ด้วยคารวะ ด้วยคารวะ ด้วยคารวะ
โอ้
ไม่เคยรอ
ร้องมัน เอ้ย
ไม่มีคำว่าคนอื่นใครทำตัวมีจุดยืนตอนเข้าไปให้มันจน
เอ้ย เอ้ย
ในชีวิตมีแต่ความคิดของตนไม่รับฟังในเหตุผลเอาแต่ใจของตัวเอง เขาเป็นคนดีที่ฟ้าประทานให้มา พวกเราจงพร้อมใจกันสรรเสริญด้วยการยกนิ้วเยี่ยม ด้วยคารวะ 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 ด้วยคารวะ
โอเคไปต่อตอนที่สามนะครับ แป๊บนะ พอก่อนนะ เพลง
ที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่
หาน้ำกินก่อน
ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองมาชิมกัน
เอาดีอ่ะโอเค
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี
ตอนนี้ก็ประมาณเออ
ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ
หกโมงสี่สิบเจ็ดผม
เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้การอักเสบข้ออักเสบ เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยาก ก็ลองมาชิมดูก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินไม่ได้นะครับแต่ว่าอากาศเย็นกินได้ครับอากาศเย็นกินได้นะครับ เฉาก๊วย
โอเคนะเสร็จละ
สำหรับท่านที่ กำลังจะผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่กำลังผ่านไปผ่านมา ก็ลองมาแวะเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
น้ำน้ำหน่อย
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
โอเค
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองมาชิมกัน เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ
นี่ก็ไปต่อตอนที่สามนะครับ
เช่นแก้ร้อนใน